แล้วเราเริ่มรู้ตอนไหนว่า โอ้ยไม่มีพ่อนะ เอาพ่อหายไปจากชีวิตตอนไหนอะไรเงี้ยครับโอม
ก็ ประมาณห้าขวบเนี่ยครับ
ห้าหกขวบเหรอ
ผมก็ลองถามแม่ดูว่าพ่อไปไหน
เหรอ ทำไมถึงเกิดคำถามนี้มาอยู่ดีๆ
ก็เวลาวันพ่อไงครับเราไปโรงเรียนเงี้ยเขามีวันพ่อวันอะไรกัน
อืม
ผมไม่มีพ่อไป เพราะว่าวันพ่อหรือวันแม่ผมยังไม่ไปเลยแม่ผมเขายังไม่ไปเลย ผมก็เลยน้อยใจอย่างนี้ผมก็เลยถามแล้วเมื่อแม่ไม่ไปผมก็จะถามหาพ่อ อะไรประมาณนี้
ไม่มีใครไปเลยวันวันแม่ไหว้ใคร
ไม่มีอะไร วันแม่ไหว้ครูครับ
วันพ่อไหว้ใคร
ไหว้ครูครับ
เหรอ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็น้อยใจอยู่ครับแต่ว่าเราเข้าใจ แกต้องทำงานทำอะไรอย่างนี้
อืม กลับไปบอกกับแม่ไหม กับญาติไหม ทำไมไม่ไปบ้างอะน้อยใจจังอะไรเงี้ย
ไม่เคยพูดครับ
เหรอ
เราเข้าใจเหตุผลคนโต
แล้วเราอยู่จุดไหนของในงานวันพ่อวันแม่นั้น
จุดเหรอพี่ ก็ในโรงเรียนอย่างเดียวเลยพี่ถ้าความรู้สึก
ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ เหรอ
ครับ กลับมาบ้านก็เฉยๆพี่เพราะเราไม่มีเราอยู่กับความชิน
อืม เราก็แค่โตมากับคุณแม่
ครับ
เลยใช่ไหม
ครับ
ก็โตมากับคุณแม่แฟนใหม่ของแม่
ครับ
ครอบครัวใหม่ของแม่
ครับ
เลย แล้วก็พอ พอเรามีแฟนเองก็ย้ายมาอยู่ที่อ่างทอง
เราแยก ครับ
อืม มันทำให้ในมุมของหัวใจของเด็กคนหนึ่ง หัวใจของโอมตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันแตกสลายไหมที่ครอบครัวเรา ไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น
ถามว่าแตกสลายไหมมันก็ไม่เชิงอะพี่เพราะว่า
เหรอ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมไปถามนายจ้างของพ่อผมเขาบอกว่าพ่อเราอะ
ครับ
เคยตามหาเราแล้ว
อ๋อ
ตอนที่เราคลอดออกมา คือมันอย่างงี้พี่ตอนที่แม่ท้องท้องได้สองเดือนเขาเลิกกัน
อ๋อ
และตอนคลอดพ่อเขามาตาม เขาจะไปอยู่ด้วยตอนนั้นแม่นายจ้างเล่าให้ฟัง
อืมอืม
แล้วแม่พาหนียายบ้านหนีอีก
อ๋อ
เขาเลยหาไม่เจอพลัดพรากกันตรงนั้น
อ๋อ
ผมก็เลย คิดว่า ถ้ามีโอกาสผมจะตามหาอยู่
แล้วนายจ้างเป็นใครทำไมรู้ รู้เรื่องราวครอบครัวเราดีจัง
เพราะว่านายจ้างตอนนั้น นายจ้างเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่พ่อผมอยู่กับเขา เขาป่วยเขาเดินไม่ได้
เออ
แล้วเขาได้พ่อผมคอยอุ้ม ไปเข้าห้องน้ำไปทำภารกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้คือตอนนั้นเขาได้พ่อผม
อ๋อ
ในการเคลื่อนย้ายเขาก็เลยรักพ่อผม
ก็เลยสนิทกัน
ครับแล้วก็ ตอนนั้นผมก็ถามว่าเขาเคยไปไหมเขาบอกว่าปีหนึ่งเขาจะไปหนึ่งครั้ง ผมก็รอว่าเขาจะไปเมื่อไหร่เขาก็ยังไม่ไปไม่ได้พูดอะไรเขาบอกผมมาแค่นั้น
อืม อืม
ความหวังที่ได้แต่รอข่าวคราวจากนายจ้างของพ่อ มันกินเวลาเนิ่นนานจนกระทั่งผลกรรมของความคึกคะนอง พาเข้ามาอยู่ในเรือนจำ นี่คงเป็นการรอคอยที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ หากต้องคิดต่อไปว่าในวันที่ได้รับอิสรภาพ โอมอาจไม่มีโอกาสได้กอดพ่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นลูกที่มีประวัติอยู่หลังกำแพงสูง เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า